สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหา ข่าวเด่นข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง จากหัวข้อข่าวคำตอบสุดจี๊ดเมื่อแทค ภรัณยูโดนถามเรื่อง ฉีดวัคซีนโควิด ประชาชนหลายๆคนมีความเคลือบแคลงใจเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด -19 กันเป็นจำนวนมากเมื่อมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเรื่องประสิทธิภาพ และเรื่องของการแพ้การเกิดผลข้างเคียงซ้ำยัง คนไทยไม่มีสิทธิ์เลือกวัคซีนอีก เช่นเดียวกับนักแสดงหนุ่มแทค ภรัณยูที่มักออกมาพูดเรื่องการทำงานของรัฐบาลบ่อยๆได้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่ามีคนถามตลอดจะฉีดไหม ยาจะฉีดไหมตอบเลยนะ ให้มันมี ให้กูฉีดเถอะทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้เดี๋ยวเอาไม่เอา1 ปี พวกมึงยังไม่ได้เตรียมอะไรกันเลย อันนี้คือเป็นถ้อยคำที่แทค ภรัณยูพูดงานนี้ก็มีชาวเน็ตหลายๆคนได้แห่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิ สถานการณ์แบบนี้เข้าใจนะว่าฉีดยี่ห้อไหนก็ขอให้มีฉีดแต่ทำไมเราต้องฉีดสิ่งที่คุณภาพต่ำ แต่นำมาเข้าด้วยราคาสูงดูอย่างลาวสิเขาเอาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมาฉีดให้ประชาชนของเขา ขนาดหมอพยาบาลบุคลากรในโรงพยาบาลยังไม่กล้าฉีดเลยถ้าไม่โดนบังคับอันนี้ข้อมูลจากคนที่รู้จักอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ ยาให้กินยังไม่มีเลยรออะไรกันก็ไม่รู้รอให้ตายติดทั่วประเทศ และลำบากกันไปหมด อันนี้ก็เป็นถ้อยคำของคุณแท็กนะครับที่โพสต์ใน Twitter นะครับก็ พี่น้องก็ลองชมบรรยากาศนะครับตามภาพไปแล้วกันนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อม เอามาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดาราในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ